สวัสดีค่ะ
3 ปีแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอมาร้องเพลงด้วยคนนะคะ
ขอบคุณพี่น้องชาว GBU ทุกๆท่านและชาวสมูที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันและกันผ่านเสียงเพลง ขอให้ทุกคนมีความสุขในการร้องเพลงด้วยกันไปนานๆนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา
ขอบคุณค่ะด้วยความยินดีค่ะ มอสรองมอสบรรเพลงสมัยมิวสิกจอยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พี่น้องชาว GBU ที่รักทุกคนค่ะ3
ด้วยความยินดีครับ
ปีแล้วที่เราส่งความสุขความรักผ่านเสียงเพลงมาให้กันและกัน ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ
ด้วยความยินดี
ขอบคุณค่ะด้วยความยินดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่เชิญมาร่วม
ขอบคุณมากครับ
ร้องเพลงด้วยนะคะ
ขอให้ GVU อยู่ตราบนานเท่านาน เคียงคู่กับสมูนี้ตลอดไปนะคะ
ดีใจและมีความสุขมากๆครับ ที่วันนี้
มีความสุขมากๆนะคะ พี่น้องนะคะ
เช่นกันขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเช่นกันนะครับ
ด้วย
และกันเสมอมา
ขอบคุณสำหรับมิตรไมตรีที่มีให้กันเสมอนะคะ
และมีความสุขตลอดไปครับ
เย้ ขอบคุณนะคะ
วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ ทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉันอยู่ทั้ง
สวัสดีค่ะ ขอให้ GBU
ขอบคุณค่ะ
ตลอดไปนะคะ
ครับ